สวัสดีครับ และนี่คือ Happy Nucha Channel นะครับ วันนี้นุชาก็จะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับสิวฮอร์โมน หัวข้อฮอร์โมนเปลี่ยนไปหรือใจเปลี่ยนแปลง ซึ่งเกี่ยวกับการรักษาสิว คือ หลายครั้งเนี่ยที่คือมีจำนวนมากเลยที่มา inbox ถามนุชาว่าพี่นุชาสิวฮอร์โมน รักษาอย่างไร มีวิธีการแก้อย่างไร แล้วสาเหตุเนี่ยมันเกิดจากอะไร นุชาจะพูดเกี่ยวกับสาเหตุที่คนเป็นสิวฮอร์โมนเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรคือหนึ่ง หลายๆคนอาจจะสังเกตว่าช่วงเวลาที่เรา แบบว่าเป็นวัยรุ่นหรือว่าแตกเนื้อหนุ่มสาวอะไรเงี้ยอย่างช่วงนุชาที่อายุประมาณ ประมาณสิบห้า สิบหกเนี่ยมันเริ่มเป็นวัยที่เปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนเริ่มมีสิวขึ้นเริ่มมีหนวดขึ้นอะไรเงี้ยเริ่มมีขนจักแร้ก็มันจะเป็นช่วงวัยที่แบบว่าฮอร์โมนของเราเนี่ยมันพลุกพล่านดังนั้นการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนแบบว่าฉับพลันอะไรเงี้ย การที่ฮอร์โมนเพศชายเพิ่มมากขึ้นก็ทำให้สิวของเราเนี่ยเพิ่มได้มากขึ้น มันเป็นภาวะที่มันไม่สมดุลอะอย่างในบางกรณีบางกรณีอ่ะเพื่อนอย่างเพื่อนของนุชาเองเนี่ยบางคนเขาไม่เป็นสิวเลย บางคนหนวดขึ้นน้อยมากหรือว่าแทบจะไม่มีขนจักแร้เลยก็คือแบบว่าฮอร์โมนเพศชายแบบว่าไม่ได้พลุกพล่านเหมือนเราอ่ะอย่างของนุชาเนี่ยโกนหนวดไปสี่วันสามวันก็ขึ้นแล้วอ่ะเออ ฉะนั้นฮอร์โมนเพศชายเนี่ยสำคัญมากๆเลยก็คือเป็นตัวทำให้เนี่ยเกิดสิวได้ทำให้ผิวหนังของเราเนี่ยไม่สวยทำให้ผิวหนังของเราผิดปกติไป ค่อนข้างที่จะเยอะก็ วิธีการที่จะทำให้ฮอร์โมนร่างในร่างกายของเราเนี่ยไม่สูงหรือว่าไม่ต่ำหรือว่าสมดุลคือหนึ่งคือต้องนอนดึกนี่ไม่ใช่สิห้ามนอนดึกเด็ดขาดห้ามเกินห้าทุ่ม ถ้าจะให้ดีที่สุดคือนอนประมาณสี่ทุ่มซึ่ง เวลาเนี้ยระดับเมทาโลนิน ในร่างกายของเราเนี่ยจะถูกสร้างขึ้นทำให้ง่วงนอนแล้วก็โกรทฮอร์โมนของเราเนี่ยจะหลั่งมาเพื่อ ทำให้เป็นฮอร์โมนแห่งความหนุ่มสาวเพื่อรักษาระดับอาการฮอร์โมนของเราในร่างกายนะครับแล้วก็ข้อที่สองคือต้องทานอาหารให้ครบห้าหมู่เน้นทานผักผลไม้ที่มีกากใยทำให้ขับถ่ายทุกวัน อาการที่ท้องผูกเนี่ยทำให้ระบบภายในของเราเนี่ยแปรปรวนได้เหมือนกันเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับการขับสารพิษ แล้วก็การระบบไหลเวียนของเลือด แล้วก็อะไรอื่นๆอีกมากมายอ่ะถ้าสมมติว่าใครขับถ่ายไม่ออกต้องปรับให้ได้นะครับ ก็ ข้อสามก็ต้องขับถ่ายทุกวันอย่างที่นุชาบอกถ้าสมมติว่าเราทานอาหารไม่มีกากใยหรือว่านอนดึกเกินไปเนี่ยมันจะสอดคล้องกันทำให้ผิวทำให้การขับถ่ายของเราเนี่ยไม่ออกหรือว่า มันแบบไม่ไม่โฟลว์อ่ะมันไม่ขับถ่ายทุกวันได้อ่ะแล้วก็ข้อที่สี่คือสำคัญมากๆคือ inside out หรือ outside in คือการรักษาจิตระดับจิตใจเพื่อแบบว่า เครียดที่น้อยลงหลายๆคนอาจจะทำงานเกี่ยวกับบัญชีคอมพิวเตอร์โปรแกรมเมอร์แล้วแบบต้องใช้ ความกดดันหรือความเครียดอะไรเงี้ยแบบนี้ตลอดเวลานุชาก็อยากจะให้พักผ่อนให้เพียงพอก็ช่วยได้ ฟังธรรมะ อย่านอนดึก สำคัญมากๆหรอกหรือว่าอาจจะคุยปรึกษาเกี่ยวกับเพื่อนหรือก็มาคุยกับนุชานี่แหละจะทำให้หายเครียดได้เพราะนุชาก็มีมุกตลกๆให้ คุยเล่นได้ตลอดทั้งวัน <laughs> ก็เมื่อร่างกายของเราเนี่ยปรับเข้าสู่ภาวะสมดุลแล้วสิวค่อยสิวของเราที่แบบจากเห่อๆอะไรเงี้ยมันจะค่อยๆลดลงอย่างสังเกตว่า คนที่เป็นสิวฮอร์โมนมากๆเนี่ยส่วนมากจะขึ้นบริเวณแก้มอย่างตัวนุชาเองเนี่ยก็จะขึ้นบริเวณแก้มอย่างตอนเนี้ยที่ได้อัปเดตไปว่าแพ้ครีมไปตอนเนี้ยตอนเนี้ยเหลือแค่รอยสิวเท่านั้นตอนนี้ก็เป็นรอยสิวมันก็ยังมีหลุมสิวที่เรา ทำเลเซอร์ไปเมื่อก่อนแล้วมันยังตื้นขึ้นมาระดับหนึ่งแต่มันไม่ได้หายเรียบไปตอนนี้ก็ยังเล็งๆ e-matrix แล้วก็ Fraxel ไว้อยู่ตอนนี้ก็รอตังค์อีกนิดนึงหรือว่าใครมี ที่ไหนแนะนำแล้วก็มัน work อย่างเงี้ยก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ว่าเคยไปทำที่นี่มามันได้ผลจริงหรือว่าไปทำที่นี่มามันไม่ค่อย work เดี๋ยวนุชาจะได้ไปตามดูว่าเอ้ยมันน่าสนใจจริงหรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็คือตอนนี้สิวหายแล้วแต่กังวลเรื่องหลุมสิว เออนั่นแหละแต่มันก็มี เป็นสิวก็กังวลเรื่องสิวเป็นรอยก็กังวลเรื่องรอยรอยหายก็หลุมสิว อะไรเนาะความพึงพอใจของมนุษย์มันไม่จบไม่สิ้นเนาะค่ะ โอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนมาอัปเดตกันเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาคุยมาแบ่งปันประสบการณ์อะไรดีๆอีกครั้งหนึ่งวันนี้ขอตัวลาไปก่อนจริงๆแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย